บอกแล้วไงว่างานของแกจะเรียบร้อยฉันจะจัดการให้ ไม่ไม่ไม่อย่ามากวนฉันเลยแค่นี้แหละ
คุณพระเจ้า ที่เราเห็นปีตาก่อน ถ้าปีตาเห็นเราก่อนแล้วก็ จะต้องแย่แน่เลย นี่แสดงว่าเชอรีนสังหรณ์ใจถูกต้อง เชอรีนเตือนเรา ว่าเรา อาจจะซวยได้ ถ้าเกิดเรามาที่นี่และตอนนี้นิวมันก็รออยู่ปีตาด้วยปีตาอยู่ข้างในรอเราให้โทรกลับ แล้วจะทำยังไงดี ทำยังไงดีเอาอย่างนี้ดีกว่า ไปให้ห่างห่างจากปีตา รีบไป ใช่ต้องหนีไป ไม่ได้สิ ถ้าเราไปโดยไม่เอาเงินให้ไอ้นิวมันต้องเปิดโปงเราต่อหน้าทุกคน และถ้านิวมาทำอย่างนั้นล่ะ ถ้าเกิดว่าปีตารู้ความจริง จะทำยังไงล่ะทีนี้ พระเจ้า ทำยังไงดีเนี่ย
แม่ฉันเคยบอกเสมอว่าฉันจะได้เจอพวกแกเข้าสักวันฉันอยากให้แม่ฉันมาอยู่ที่นี่ด้วยจริงๆแม่ฉันคงดีใจมาก พวกโง่เอ้ย พวกแกคิดอะไร ฮะ คิดว่าจะมาที่รังของฉัน มาทำร้ายคนของฉันอย่างนั้นเหรอคิดว่าฉันจะกลัวเหรอฮะคิดว่าจะกลัวแกเหรอกล้าดียังไงฉันไม่ใช่โจรกระจอกนะเว้ยฉันมีอำนาจ ฉันเป็นคนเก่งแกก็รู้นี่ว่าฉันคุมซอยอยู่ ฮะทำไมไม่คิดให้ดีก่อนแล้ว อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนะใครโทรมาเนี่ยใครมันมากวนฉันตอนนี้นะ โอ้โหน่าจะเป็นข่าวด่วนไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย นี่เชโร แกไม่บอกฉันหน่อย ว่าพวกมันมีน้องชายอีกคน <laughs> เอางี้ดีกว่านะ เรียกมันออกมา มารวมญาติกันเลย3 คนที่เดียวกันเลยรวมกันฮะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันบอกแกไปหรือยังนะว่าน้องชายแกเนี่ย ก็โดนจับตัวไว้เหมือนพวกแกนี่แหละ <laughs>
ฉันจะไม่ปล่อยแก
ฉันจะบอกให้นะฉันคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปนะเอาจริงๆฉันก็จะปล่อยแกไปนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ มันสายไปแล้ว แกก็รู้แล้วนี่ว่าฉันลักพาตัวชิตตี้มา แกรู้ที่อยู่ของฉันแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย อีกอย่างแกรู้วีรกรรมของฉันด้วยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลย ฉันปล่อยพวกแกไปไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าพวกแกเนี่ยรู้ทุกอย่างแล้ว
แกลักพาตัวชิสตี้ทำไม
โอ้
เพราะว่าปีตาทำร้ายคนของแกอย่างนั้นเหรอ แค่นั้นน่ะนะ
เจโรบันตี้ บอกความจริงไปหน่อยสิ
เราจะบอกทำไมล่ะหัวหน้าพวกมันไม่ได้หวังดีกับเราเราไม่บอกหรอก
ไม่บอกงั้นเหรอมานี่มา มานี่มานี่ มาใกล้ๆเลยนี่แน่
จะอุ้ยโ
ไอ้โง่เอ้ยคิดว่าเราไม่ควรบอกเหรอแกเลยได้เป็นแค่ลูกน้องฉันไงเพราะว่าแกเนี่ยไม่มีสมองเหมือนกับฉันยังไงเล่า เฮ้ยคาราน แกยังไม่รู้จักฉันดีพอนะ ฉันรู้จักสิ พวกแกมันเลวชั่วชั้นต่ำ ทำได้ก็แค่ทำร้ายผู้หญิงแค่นั้นแหละ นี่แกว่าไงนะฮะ
นี่อย่านะอย่า
แกหาว่าฉันชั้นต่ำอย่างนั้นเหรอแกหาว่าฉันชั่วเหรอ แต่ว่าช่างมัน ใจเย็นๆนะคารานใจเย็น ในนี้เนี่ยมีโจรชั่วมากมายแต่ว่าฉันไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่า ฉันเป็นนักการเมืองด้วย รู้ไหมว่ามีอะไรที่โดดเด่น นอกจากที่ฉันจะชั่วแล้ว ฉันยังมีอำนาจมากด้วย เข้าใจไหม นี่เชรู ฉันไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะทำไมไอ้พวกนี้มันถึงไม่อยู่ในบ้านไปทำไมต้องมายุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาด้วยฮะ หนังนั่นหนังชิสตี้ มันเห็นว่าฉันทำอะไร เห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นเลย มันไม่ควรเห็นอะไรทั้งนั้นฉันก็เลยลักพาตัวมันมา ไม่ใช่เพราะว่าปีตาไปตบหน้าคนของฉันดอกนะ เข้าใจไหม แต่ว่าฉันจะบอกอีกอย่างนะโอเคเอางี้ดีกว่าฮะ เอาเป็นว่าการฆ่าชิสตี้จะทำให้ฉันได้เงินจำนวนมากเลยล่ะ แล้วอีกไม่นานจะมีผู้ชายคนหนึ่ง เอาเงินมาให้ฉันเต็มถุงเลย แล้วหลังจากนั้นหนังชิสตี้ก็ จะต้องไปลงนรก ไม่อยู่ให้พวกแกเห็นหน้าแล้ว
มันเป็นใครกัน ใครคือคนที่สั่งแกให้แกฆ่าชิสตี้
มันเป็นใครเหรอ ใครสั่งให้แกฆ่าชิสตี้คิดว่าฉันโง่เหรอ ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันพยายามคิดอยู่ว่าทำยังไงกับพวกแกดีฮะฉันจะบอกแกทำไมฮะว่านายจ้างฉันเป็นใคร เดี๋ยวก่อนนะฟังฉันให้ดีนะฉันจะให้เงินแกให้เยอะด้วย เยอะจนแกคิดไม่ถึงเลยล่ะ แค่บอกฉันมาว่ามันเป็นใครคนที่สั่งฆ่าชิสตี้นะบอกจำนวนเงินมาได้เลยฉันจะให้เงินแก
บอกมาสิ ให้ตาย เราจนมุมซะแล้ว แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ไอ้นิวมันก็กำลังรอเงินฉันบอกมันแล้วว่าจะเอามาให้แต่ว่า ถ้าเราโทรหามัน บอกว่าจะให้เงินพรุ่งนี้มันก็คงจะคิดว่าเราเบี้ยว แล้วก็หลอกมันแน่มันก็จะต้องขู่เรา แต่ว่าข้างในน่ะมีทั้งคารานปีตาชิสตี้ซาเมีย อยู่กันหมดทุกคน เราเข้าไปไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าไปจะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายเงินพวกมันคงจะเปิดโปงเราแน่ เฮ้ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เราต้องแย่แน่ที่สุดแล้ว
พริตวีรับสายสิขอรับสักที
นางนี่โทรมากวนจริงๆเลยโถเอ้ยวันนี้คงไม่มีใครมาช่วยสินะโทรมากวนอยู่ได้ โทรไม่ยอมเลิกเลย ทำยังไงดีเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า รับสายไปก่อน ทำเป็นยอมฟังไปก่อน ฮัลโหล
พริตวีคะขอบคุณมากนะคะที่รับสายฉันพริตวีขอบคุณมากจริงๆ
อ๋อขอโทษทีนะปีตาคือว่า ผมคุยไม่ได้เพราะว่าเครือข่ายสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับ คุณจะบอกว่าอะไรนะ
พริตวีคะชิสตี้โดนลักพาตัวค่ะพวกมันลักพาตัวเธอมาที่โกดังเนี่ยมันห่างจากบ้านของนิว10 กิโลเมตรค่ะพวกนั้นจับตัวชิสตี้มาที่นั่นก่อนหน้านี้ พวกมันจับตัวชิสตี้แต่ว่าตอนนี้พวกมันจับริชับกับคารานไปด้วยคุณต้องรีบมานะคะฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณมากๆเลยล่ะค่ะคุณต้องรีบมานะคะพริตวีคะ ได้โปรดช่วยเราด้วยได้โปรดมาช่วยพวกเราด้วยได้โปรดล่ะค่ะฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณจริงๆฉันไม่เคยขอความช่วยเหลือจากคุณขนาดนี้มาก่อนเลยได้โปรดทิ้งทุกอย่างได้โปรดทิ้งทุกอย่างมาช่วยฉันเถอะนะคะตอนนี้พวกเรากำลังลำบากมากเลยได้โปรดมาช่วยพวกเราทีฉันไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครแล้ว
แย่แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปข้างใน ก็จะถูกเปิดโปงแน่แต่ถ้าไม่เข้าไป ปีตา ก็จะต้องไม่พอใจเรา ไอ้คาราน มันก็จะใช้ข้อนี้ เพื่อทำลายงานแต่งของเรา
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลปีตา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พริตวีคะ คุณได้ยินไหมเนี่ย
ปีตาผมไม่ได้ยินเลยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอบคุณพระเจ้า เอาอย่างนี้ดีกว่า บล็อกเบอร์ปีตา แล้วค่อยหาข้ออ้างทีหลังว่าโทรศัพท์เราพังอย่างนั้นดีกว่า
ทำยังไงดีทีนี้ ตอนนี้คารานดิชับชิสตี้ต่างโดนจับหมดเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ซาเมีย เราหาซาเมียไม่เจอ เขาไปอยู่ที่ไหนกันนะ หรือว่าเขาจะโดนจับไปด้วยแล้ว ทุกคนกำลังลำบากอยู่กำลังโดนจับแต่เรากลับยืนอยู่ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง หมดหนทางมาก เราควรจะทำยังไงดี
นี่จะให้บอกกี่ครั้งให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
หุบปากนะ
หุบปากเลยแกนั่นแหละ
ฉันไม่ควรรออยู่เฉยๆฉันควรจะเข้าไปข้างในไปช่วยทุกคนตอนนี้เลย พวกนั้นขังชิสตี้ไว้ตรงไหนเรารู้อยู่แล้วนี่นาเราก็ช่วยชิสตี้ออกมาพวกมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องสู้มันสู้มันให้ได้
ถ้าฉันบอกชื่อคนที่จ้างฉันพวกแกก็ต้องเบี้ยวเงินฉันคิดว่าฉันโง่หรือไงฮะฉันไม่โง่นะ
ฉันรับรองแกต้องได้เงินแน่นอน ฉันจ่ายให้แน่นอน 100% เลย
แกรู้จักฉันดีนะ ฉันเป็นคนดัง พี่ชายฉันริชับเขาเป็นนักธุรกิจเป็นมหาเศรษฐีพวกเรามีเงินมากมายนี่แกไม่เชื่อหรือไงไม่เชื่อก็ลองหาชื่อเขาทาง Google สิแล้วแกก็จะรู้เองเราจะให้เงินแกนะเงินมากมายที่แกไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย
หัวหน้า ไอ้พวกนี้มันรวยกว่าไอ้คนที่จ้างเราเยอะเลยละ
จริงเหรอ
ใช่
ไอ้เลวเฮ้ย
นี่เฮ้ย
เฮ้ยนี่แกพยายามจะหลอกฉันอีกแล้วเหรออย่ากล้าดีนะไม่งั้นฉันปาดคอแกแน่ เข้าใจไหม ฉันเชื่อใจแกไม่ได้ เจรุ โทรหาไอ้นั่นเดี๋ยวนี้เลยถามมันว่ามันอยู่ไหนแล้วนี่อย่าโทรเลยบอกมาว่ามันจ่ายพวกแกเท่าไหร่บอกมาเลย
ได้ครับ ฉันจะจ่ายให้3 เท่าฉันจะโทรไปที่ออฟฟิศแล้วก็เรียกเงินมาตอนนี้ยังได้เลย
หุบปากนะ อย่ามากวนประสาทฉัน แกรู้จุดอ่อนฉันสินะคิดว่าจะเอาเงินมาล่อฉันได้อย่างนั้นเหรอฉันไม่โง่หรอกนะ นี่ฉันไม่ได้หลอกแกนะ บอกมาเลยว่าแกอยากได้เท่าไหร่พี่ฉันให้มากกว่าอยู่แล้ว ไม่ ฉันไม่เชื่อใจคนอย่างพวกแกแล้ว พวกแกจะจ่ายเงินฉันหลังจากที่ฉันบอกชื่อกับพวกแกแกก็จะพาชิตตี้ไป แล้วแกจะไปบอกตำรวจให้มาจับพวกฉันไม่หรอกไม่มีทาง ฉันไม่หลงกลพวกแกอยู่แล้วฮะแล้วมันก็ จะปลอดภัยกว่าด้วยที่ฉันต้องฆ่าชิตตี้แล้วรับเงินที่น้อยกว่ายังไงเล่า
เฮ้ยนี่แกว่าไงนะ
เฮ้ยแกนี่
นี่แกว่าอย่างไงนะไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนี่ปล่อยนะนี่แกเฮ้ย
กล้าพูดอย่างนั้นเหรอ นี่อย่านะอย่า
บอกให้หยุดไง
นี่อย่าทำร้ายเขาอย่า วางมีดลงวางมีดลง ฉันขอละ อย่าทำร้ายเขาเลยฉันขอแล้วนะวางมีดลงซิได้โปรด
หุบปาก ถ้าแกพูดมากฉันจะฆ่าน้องแกตอนนี้เลย แล้วก็ ฉันลืมถามพวกแกอีกอย่าง ลืมถามไปเลยว่าพวกแกสองคนเนี่ยมาช่วยชิสตี้ใช่ไหม แล้วปีตาล่ะ ปีตาอยู่ที่ไหนนะ
<laughs> เฮ้ยนี่แก มันมีใครมาช่วยแกได้แล้วล่ะคนที่มาช่วยแกเนี่ยโดนหัวหน้าฉันจับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> พวกมัน กำลังรอความตายแล้วก็กำลังร้องขอความช่วยเหลือกราบแทบเท้าหัวหน้าเลยล่ะ <laughs>
โอ้พระเจ้า พวกมันขังชิสตี้กับแซมเอาไว้ พวกมันนี่เลวจริงๆเลย ได้เวลาลงมือแล้ว เราต้องช่วยสองคนนี้ให้ได้ แม้ว่าตัวเราคนเดียวก็ตาม
เฮ้ย
เฮ้ย ใครน่ะ ไปเช็คดูหน่อยไป
ไป
ปีเตอร์
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมาช่วยแล้ว เธอจะไม่เป็นไร
นี่ช่วยฉันด้วยสิชิสตี้แก้มาฉันด้วย
ได้
อ๋อนี่แกมาด้วยเหรอ กับบ้าแกต้องตายแน่
ไม่นะไม่
โอ้ โอ้ย โอ้ นี่นะ บี เฮ้ย เฮ้ย นี่
นี่นะ
ฮะเฮ้ย
มัดเลย
อะไรเนี่ย
มานี่ มัดเลย
โอ้โอ้โอ้ โถกุญแจรถตกที่ไหนเนี่ย ให้ตาย ไอ้บ้าเจอแต่เรื่องซวยไม่หยุดเลยทำไมต้องทำกุญแจหายตอนนี้ จะทิ้งรถไว้ที่นี่ไม่ได้ ทำไมงั้นทุกคนก็จะรู้ว่านี่เป็นรถของเราแล้วก็ เราจะต้องโดนตามจับแน่นอนแต่ถ้าเราเข้าไป ไอ้คารานกับริชับมันก็ต้องเล่นงานเราแน่เลยโถ่เอ้ย จะทำยังไงล่ะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย นี่ อ๋อ อ๋อ ตุ๊กตุ๊ก อ๋อนั่น แย่แล้ว พวกซาร่านี่มาเฮสลาคีมาหมดเลยพวกมันมาทำไมเนี่ย วันนี้ มันวันซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้พริตวีปิตาเรียกมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่เห็นรถนายจอดตรงนี้คือว่าผม มา
พี่ตาโทรมา พี่ตาโทรหาเธอทำไมไม่ยอมรับสายล่ะ?
นางราคีมันมองกระเป๋าเราทำไมเนี่ย
นี่ไม่รับสายมาหลายสายมากเลยนะเนี่ย
missed call เหรอครับ คือว่าจริงๆแล้วผมขับรถอยู่นะก็เลยไม่ได้รับสายนะครับปีตาน่ะบอกให้ผมมารับที่นี่ผมก็เลยมาช่วยเธอทิสตี้ซาเมียคารานริชับทุกคนอยู่ด้านในหมดเลยปีตาโทรหาผมบอกให้มาช่วยชิสตี้คารานแล้วก็พวกริชับพวกเขาโดนจับตัวไป ปีตาบอกว่า ริชับกับคารานมาช่วยก่อนแต่สองคนนั้นไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรไม่ได้ ซ้ำยังโดนโจรจับเพิ่มไปอีกสองคนนั้นทีนี้ปีตาก็เลยโทรหาผมให้ผมมาช่วย แล้วก็เรื่องแบบนี้ผมรับมือได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมรู้ว่าจะจัดการกับไอ้พวกโจรน่ะยังไงไม่ยากเลยครับผมไม่กลัวใครอยู่แล้วโอเคนายบอกว่าไม่กลัวก็ดีแล้วงั้นเข้าไปข้างในกันเลยเร็ว
โอ้ใช่ใช่มาเถอะ
รีบไปช่วยพวกนั้นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่รีบ
นะมาเร็ว
ไป
ไปกันเถอะ
เร็ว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 
เร็วเข้าชิตตี้อยู่ข้างในนี่นะ
เราต้องรีบจบเรื่องนี้ จะปล่อยให้นานกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าพวกมันเข้าไป เราก็จะต้องรีบหนีไปเลย ถ้าพวกมันถามก็บอกที่หลังว่าเราน่ะโดนลักพาตัวแล้วค่อยหาข้ออ้าง แต่ตอนนี้เราเข้าไปด้วยไม่ได้ไม่งั้นแล้วก็ต้องแย่แน่เลย ความแตกแน่เลย
ลูกๆเราน่ะกำลังตกในอันตรายนะคะแต่คุณกลับมาห้ามเราแบบนี้เราต้องไปช่วยลูกสิคะถึงจะถูกต้อง
มาเฮจิตตี้โดนจับตัวมานะทำไมจะต้องยืนอยู่ล่ะเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในกันเถอะนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่เรามาก็เพราะอย่างนี้แต่ว่าเราต้องวางแผนกันก่อนรีบเข้าไปแบบนี้ไม่ได้ต้องค่อยๆคิดให้ดีอย่ารีบร้อนครับเดี๋ยวทุกอย่างจะแย่กว่านี้เอาละพวกคุณเป็นผู้หญิงเป็นแม่ผมเข้าใจพวกคุณเป็นห่วงอยู่แล้วแล้วก็ทำทุกอย่างได้เพื่อช่วยลูกๆแต่มันจะต้องรอบคอบนะพริตวีมานี่มา
โอ้
แย่แล้วสิ นายยังหนุ่มนะเพราะฉะนั้นก็นำหน้าเราไปเดี๋ยวเราจะตามไปพวกเราเราสองคนจะนำแล้วก็สู้กับพวกโจรก่อนนะพวกผู้หญิงก็ตามไปที่หลังไงล่ะ
เราจะไปด้วยเดี๋ยวเราไปด้วย
แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้ไปแต่ว่าพวกผมจะนำไปก่อนแล้วเราก็ช่วยกัน
นี่เราก็สู้ได้
โอ้
สู้นะโอเคคุณสู้ได้อยู่แล้วแต่เราเนี่ยต้องการคนสนับสนุนต้องสู้อย่างรอบคอบเราจะสู้แล้วคุณตามไปสมทบดีกว่าโอเคนะ
เหมือนกันนะคุณเนี่ย
โอเค
คือ